หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอเรื่องวัดราชนัดดารามวรวิหาร เมื่อคราวก่อนเราเคยพูดถึงราชโอรสก็แปลว่าลูกชายของพระเจ้าแผ่นดินนะคะราชนัดดาก็แปลว่าหลานของพระเจ้าแผ่นดินนะคะเป็นวัดราชนัดดาเนี่ยนะฮะก็เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารตั้งอยู่ที่ถนนมหาชัยเขตพระนครกรุงเทพมหานครนี้เองวัดราชนัดดารามเนี่ยสร้างในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะรัชกาลที่3เนี่ยนะคะเมื่อพ.ศ. 2389 พระองค์ก็โปรดเกล้าให้พญายมราชเนี่ยนะคะบุญนาคเนี่ยนะคะจัดหาสถานที่สร้างพระอารามหลวงนะขึ้นวัดหนึ่งนะคะเพื่อพระราชทานเป็นเกียรติแก่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าหญิงโสมนัสผู้เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าลัคนานุคุณนะพระองค์เจ้าลัคนานุคุณก็เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระจอมมารดาบางพูดง่ายๆก็แปลว่าพระองค์เจ้าลัคนานุคุณเนี่ยเป็นลูกหล่อสามส่วนหม่อมเจ้าหญิงโสมนัสก็เป็นลูกนะของท่านอีกทีหนึ่งก็เลยเป็นหลานรัชกาลที่3นั่นเองนะคะ พระองค์เจ้าลัคนานุคุณเป็นลูกรัชกาลที่2เนี่ยนะคะแล้วก็พระองค์เจ้าหญิงโสมนัสเนี่ยเป็นหลานรัชกาลที่3นะคะนี่พอต่อมาสมัยพระจอมเกล้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็ทรงสถาปนาพระเจ้าหลานเธอเนี่ยนะคะเป็นสมเด็จพระนางโสมนัสวัฒนาวดีนะฮะก็คือพระมเหสีนะฮะนี้เจ้าพญายมราชเนี่ยก็ได้เลือกที่สวนผลไม้ริมกำแพงพระนครทางตะวันออกของพระบรมราชวังเนี่ยเป็นที่สร้างวัดในตอนนั้นเนี่ยนะคะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะคะรัชกาลที่3เนี่ยก็ได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าโสมนัสวัฒนาวดีในพิธีวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถเมื่อพ.ศ. 2389 วัดนี้เนี่ยก็ได้รับพระราชทานนามว่าวัดราชนัดดารามนี่ถึงเราเข้าใจแล้วอ๋อราชนัดดาก็แปลว่าหลานของรอสามนั่นเองนะคะหลานรัชกาลที่3นี่ภาษาชาวบ้านนะก็แปลว่าหลานรัชกาลที่3นะในวัดราชนัดดารามเนี่ยมีสิ่งก่อสร้างที่สำคัญนะคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นสิ่งสำคัญเลยที่สวยงามมากเลยนะคะคือโลหะปราสาทนะซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นในพ.ศ. 2389 เช่นเดียวกันนะคะนับว่าเป็นปราสาทโลหะปราสาทที่สำคัญมากนะฮะเพราะมีอยู่3องค์ทั้งในโลกนะคะนี้หลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุภาวนิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม FM 99.5